สวัสดีครับ คลิปนี้ อันนี้ก็เป็นงานเพียว เป็นงานเพียวจากคลิปที่แล้วนะ เพียวสามชั้น เราก็จะมาดูความคงทน เอาไปก่อนหนึ่งลูก ผมก็ลองจะจุดประทัดดูนะครับ จริงๆอยากจะได้ดังกว่านี้เกรงใจข้างบ้าน พอดีรั้วบ้านติดกันด้วย ก็ลองมาดูครับว่าระเบิดลูกแรก มันจะเป็นยังไงมั่งก็มี มีลั่นนิดหน่อย แต่ข้างในยังเหนียวอยู่นะครับ ต่อไปถือว่ายังทนอยู่ มาดูลูกสอง สองลูก เมื่อกี้มันปิวนะ หินทับไว้เลยโอ้โห ก็ยังทนอยู่นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ต่อไปสี่ลูก ไม่เป็นไร เอาใหม่ครับ มันต้องระเบิดสิ วันนี้มันต้องพังชิ้นนี้ ห้าลูก เหนียวครับ เหนียว เหนียว ยกพวงเลย เปลี่ยน เอาอันนี้ดีกว่า แจ๋วเลยครับ เดี๋ยวมีทีเด็ด โดยรวมแล้วก็แข็งแรงครับ แต่ผมมีไม้เด็ด <laughs> บอกเลยว่ากระจาย แต่คลิปนี้ เดี๋ยวผมต้องไปถ่ายกลางทุ่งนานะครับ เพราะบริเวณรอบข้าง มีแต่บ้านคน เดี๋ยวเขาจะตกใจ เดี๋ยวเขาจะตื่นเต้นกัน เดี๋ยวเราก็ไปทุ่งนาเลยครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ก็ไปกันเลยครับ นี่ผมก็ได้มาลานกว้างแล้วนะครับ ก็ต้องให้ไกลหูไกลตาผู้คน
Okay. Yeah. And his name is John C.
โอ้บอกเลยว่าโคตรลั่นอ่ะ มาดูซากกัน เห็นมันกระจายไปหลายทิศเลย ก็เหลือแค่นี้นะครับ นี่เป็นพวก พวกแลกเกอร์ แลกเกอร์ล่อนออกมาเลย ว้า ถือว่ายังไม่ทน เจอระเบิดลูกใหญ่เข้าไปกระจายเลย ทนบ่าไม่รู้นะครับ เพื่อนๆเราคิดดูเอา ส่วนคลิปหน้า คลิปหน้าก็จะ ก็น่าจะเป็น พอดีมี โปรเจกต์ก็คือ มีเพื่อนเขาเล่น มีเพื่อนเขาจะให้ผมทำเพียวแผ่น เป็นเพียวแผ่นนะ ดูดกับ ดูดกับกระจกอะ่ะ ก็คือแว็ก อินฟิวชั่นกับกระจกอะครับ แล้วก็มาทำเป้ายิง เป็นปืนบีบีกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าปืนบีบีกันที่จะมายิงเป้าเนี่ย เป็นถือว่าชนิดแรงก็คือ ห้ามนำไปเล่นในสนามอะครับ ก็พอดีพี่เขาจะให้ผมทำเป้า เพื่อที่จะลอง จะลองกระสุนไอ้ปืนอันนี้สิ ที่ว่าเขาว่าแรง แรงจะแรงขนาดไหน ก็น่าจะเป็นคาร์บอนสองชั้นนะ เป็นคาร์บอนแผ่น แล้วก็จะมา test กับปืนตัวนี้ ก็จะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเข้าหรือไม่เข้า ส่วนคลิปนี้ ก็สวัสดีครับนี่ บรรยากาศธรรมชาติ ลมโคตรเย็นอ่ะ โอเคครับ สวัสดีครับ